พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Drive Zone Online เกมมือถือแนวขับรถแข่งกันที่มี Open World ให้เราขับรถเล่นด้วยนะครับ ซึ่ง map เนี่ยใหญ่มากจริงๆครับ และมีกิจกรรมให้ทำค่อนข้างเยอะด้วย และก็ไม่ได้มีแค่โซนของ Open World เท่านั้นนะครับ มันก็จะมีอย่างอื่นให้เราเล่นด้วยอย่างเช่น Driving School อันนี้คือเป็นสอนการเล่นนะครับ ถ้าเกิดว่าผ่านก็ได้ของรางวัลด้วยนะ แล้วก็มี Racing อันนี้คือแข่งแบบจริงจังเลยนะฮะ แข่งกับผู้เล่นอื่นอะไรอย่างนี้ ส่วน Skill Test แล้วก็ Drifting กับ Circuit Racing เนี่ย อันเนี้ยมันจะมาตามช่วงเวลานะครับ ก็เพลินๆดีเหมือนกันนะ อ๋อ แล้วก็ใครอยากเล่นกับเพื่อนสร้าง custom game เล่นกันได้ด้วยนะครับ สำหรับการบังคับรถเกมนี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากเกมอื่นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันมีอันนี้ครับ Drift Mode ครับผม ก็คือเวลาเราเข้าโค้งอ่ะ รถมันจะทำการ drift ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ยังรองรับภาษาไทยด้วยนะ แต่ว่าเขาใช้ฟอนต์ที่มันดูอ่านยากไปนิดหนึ่งอะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันละกันเนาะ เดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นภาษาอังกฤษกันแล้วกันนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเอาบรรยากาศ Open World ให้ดูเลยกันแล้วกันนะครับ คือ Open World เนี่ยมันมีกิจกรรมให้ทำค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็อันแรกเนี่ยคือตัวนี้ครับ เห็นป้ายไหม นั่นแหละเราขับไปชนป้ายนะครับ มันจะได้รับไอเทมเห็นไหมครับเนี่ยแหละ แล้วมันจะมีกิจกรรมประจำวันด้วยท่านผู้ชมด้านซ้าย เขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปชนตัวเมื่อกี้ทั้งหมด 10 ป้ายด้วยกันนะครับ แล้วถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าป้ายมันอยู่ไหนบ้าง นี่เลยเปิด minimap ขึ้นมา มันจะมีบอกเลยครับ อะไรอยู่ที่ไหนมั่ง สนามแข่งนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย มีบอกหมดเลย ก็ดูสัญลักษณ์เอาก็แล้วกันเห็นไหมครับ อันนี้คือจะเป็นอะไรเนี่ย driving school นะครับ หรือว่าสอบใบขับขี่นะฮะ ถ้าเกิดอยากจะไปเนี่ย เราแตะตรงนี้ได้เลยนะ แล้วกด build route นะครับ มันก็จะมีเส้นแสงบอกเลยครับ จะทำให้เราเนี่ยสามารถไปที่นั่นได้ง่ายขึ้น และบางทีก็มีคนโทรมาแบบเนี้ยอ่ะ ก็กดรับโทรศัพท์หน่อยกันแล้วกันนะครับ เขาเชิญเราไปแข่งใน racing mode ถ้าเกิดจะไปเลยกด yes เลยก็ได้นะครับ พอเรากดรับโทรศัพท์แล้วนะครับ มันยังไม่ทำการเข้าไปแข่งให้ทันทีนะ มันจะมีการหาคนเพิ่มเติม งั้นก็ผมเนี่ยเข้าไปที่ driver school หรือว่า driving school ก่อนเลยกันแล้วกันนะครับ เมื่อมาถึงปั๊บมันจะมีคำสั่ง start เด้งขึ้นมาเลย กด start ได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าโอ้โห มันมีหลายภารกิจเหมือนกันนะที่ให้เราทำเนี่ย ภารกิจแรกครับ ได้เปลี่ยนรถด้วยนะครับ เป็นรถที่ค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงมากจริงๆนะฮะ โอ้ มี frame rate กระชาก คิดดูก็การแรงขนาดไหน แรงจน frame rate กระชากเลยครับผม คือเขามีภารกิจให้เราทำครับ คือขับรถคันนี้เนี่ยให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ โดยเขาจะมีบอกอยู่ด้านซ้ายเห็นไหมว่าให้ทำให้ได้ภายใน 30 วินาทีก็จะได้รับรางวัลที่สูงที่สุดนั่นเองครับโอ้เล่นรอบเดียว level up เลยครับ ซึ่งการ level up เนี่ยจะทำให้เราได้รับไอเทมมาด้วยนะครับ เช่นรถคันใหม่หรือว่าอะไรใหม่ ๆ แบบนี้ครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมขับมาอีกสนามหนึ่งนะฮะ มันเป็นสนามที่ชื่อว่า Skill Test นั่นเองนะครับ มันก็เหมือนกับด้านนอกเลยเห็นไหม แต่ใน Open World เนี่ยเราขับรถเองได้ไง เราจะได้แวะแบบไปชนป้ายนู่นนั่นนี่ด้วยอะไรแบบนั้นนะครับ และดูการแข่งสนามนี้ครับ คือการแข่งเนี่ยบอกเลยว่ามันจะเป็นการแข่งแบบ 1v1 นะครับ ก็คือแข่งกัน 2 คนนั่นแหละ ใครที่เข้าเส้นชัยก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่ความแรงของรถด้วยนะครับ แล้วก็ดวงด้วย <laughs> ว่าเราจะไม่ตกพื้นหรือเปล่านะ เพราะว่าร่วงไปด้านล่างเนี่ย มันก็จะไปวิ่งใหม่ที่checkpoint นั่นเองครับอุ้ยอันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห รถควง ไปไปไปไต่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  เรียบร้อย ผมจะไปยังไงวะเนี่ย ไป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 ลองไต่ดูครับรถผมก็ไม่ค่อยแรงด้วย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ไต่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยนิดเดียวเอง มาใหม่มาใหม่มาใหม่ ไอ้นี่ก็ตกเหมือนผมเลยรถเขาแรงกว่าผมตั้งเยอะดูดิแต่ว่าเขาก็ไต่ไม่ได้เหมือนผมนะครับ นี่ผมไต่ขึ้นบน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 ไป ต้องไต่สูงๆครับโอเค แต่ว่าเขาให้ลงเข้าไปในรูไม่ใช่เหรอวะ <laughs> เรียกได้ว่าเป็น skill test ของจริงนะฮะฝึกการขับรถโคตรวิบากโคตรแฟนตาซี ในที่สุดผมก็เข้ามาได้ครับโอ้โหบอกเลยครับวนตกกันไปเป็น10 10รอบครับแล้วตรงนี้ล่ะยังไง น่าจะเลี้ยวซ้ายเข้ามาฝั่งนี้ได้ ชึบโอ้โหชนไปทีนึง รถแทบจะหยุดเลยครับล้อตกล่องเลยครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้อจะตกล่อง อันนี้มันเป็นลูกศรโอ้โหมีโบลิ่งยักษ์ด้วย อันนี้โชคดีครับมาได้แบบชิวๆไปอันนี้ checkpoint ที่เท่าไหร่เนี่ยมันมี10 checkpoint นี่ checkpoint ที่6นะครับ โอ้ยควงอีกแล้วโอ้โหเวียนหัวโอ้โหร่วงไปเลยเวียนหัวจัดๆอันนี้บอกเลย อันตรายสุดๆเอาใหม่เอาใหม่ ไต่สีม่วงไว้ผมกดแค่เดินหน้าอย่างเดียวก็แล้วกันนะ พอกดเลี้ยวไปด้วยนี่บอกเลยว่ามึนตึ๊บเลยครับผม โอเคอันนี้มี booster ด้วยไป ไออันนี้ไม่ยากไม่ยาก จะเข้าเส้นชัยแล้วอีกนิดเดียว อุ้ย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 ลูกโอ้โหเป็นกรรม คือไม่ควรกดเลี้ยวด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับคือกดตรงๆไปเลยครับไม่งั้นเราจะล่วงไปง่ายๆมากเลยครับคือมันทำให้เราเวียนหัวไงมุมกล้องของมันอ่ะ อันนี้ผมกดตรงอย่างเดียวแล้วนะโอ้โห frame rate กระชากครับเดี๋ยวนะรถล่วงครับผม แต่ก็ยังสามารถที่จะกลับมาได้นะครับโอ้โห ได้ที่2ไปใช้เวลาเล่น3นาทีกว่านะฮะเล่นผ่านแค่รอบเดียวครับเลเวลนี่ up กันรัวๆรัวๆรัวๆเลยครับอันนี้เป็นเลเวลของรถด้วยนะเลเวลรถ up เนี่ยก็จะมีพวกของแต่งมากขึ้น คราวนี้เรามาดูการแข่งขันแบบจริงๆจังๆกันบ้างครับเมื่อกี้เน้นฮาครับคราวนี้ของจริงนะฮะมา เขาเร่งเครื่องรอเหรอได้ผมก็เร่งเครื่องรอไป อันนี้เขาให้เข้า17 checkpoint นะครับ ไปเลยไปเลยไปเลยโหรถเขาแรงกว่าเราอ่ะเขาเปิดประทุนด้วย <laughs> เวรกรรมไม่เป็นไรครับขับเอาให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ รถเขายังแรงเลยแล้วไม่มีไนตัสให้กดไม่มีอะไรด้วยนะครับก็คือวัดกันที่ความแรงของรถอย่างเดียวเลยถ้าเกิดเป็นทางตรงแบบเนี้ย อุ้ยมีรถกระโดดด้วย เฮ้ยเป็นเอฟเฟกต์อะไรของเขา เฮ้ยทำเป็นเล่นไปผมแซงเขาได้ว่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ารถเขา speed ต้นดีหรือเปล่าแต่พอแบบว่ามาถึงเกียร์5แล้วเนี่ยคือรถเราแรงกว่าเขาไงอ้าวคราวนี้เริ่มมีทางโค้งแล้วนะครับผมยังไม่ผ่อนคันเร่งเลยนะครับคือโค้งมันไม่ได้โค้งอันตรายมากอ่ะ ผมก็เลยแบบว่ากดค้างยาวๆเลยครับแต่ก็มีชนไปบ้างเนาะไม่เป็นไรครับความเร็วตกเล็กน้อย โอเคผมพอเข้าใจแล้วคือสนามแข่งนี้คือมันเป็นการวนไปกลับนั่นเองครับก็เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เดิมถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ผมไม่น่าจะแพ้นะเพราะว่าความแรงของรถเราเนี่ยเมื่อถึงเกียร์5หรือว่าความเร็วสูงสุดแล้วเนี่ยแรงกว่าเขาครับและก็เป็นทางตรงที่ไม่ค่อยมีทางโค้งแบบนี้และก็ไม่มีรถสวนมาแบบนี้สบายๆกันไปครับชนะแน่นอนแบบนี้พอเราชนะแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องดูคู่ต่อสู้แข่งก็ได้นะกดออกแล้วรับรางวัลได้เลย เอาล่ะเดี๋ยวผมจะขับไปอีกสนามหนึ่งให้ดูนะครับคือผมจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยกราฟิกเขาอาจจะไม่ได้เน้นมากก็อย่างที่เห็นเลยนะครับคือเขาอาจจะเน้นเรื่องของความใหญ่ของ map อะไรเงี้ยเนาะกราฟิกก็เลยไม่ได้เน้นมากนะครับแล้วก็ระหว่างเราขับทางระยะไกลเนี่ยสังเกตป้ายไว้นิดนึงก็ดีนะนี่คือผมแบบเลยป้ายมาหมดเลยนะทั้งๆที่มันแบบอยู่ใกล้มากก็ไม่ยอมไปชนป้ายอะไรเงี้ยอย่าลืมเน้นย้ำอีกครั้งครับผมว่าเราต้องชนป้ายนะครับวันละ10ป้ายเป็นอย่างต่ำนะถ้าเกิดชนได้มากกว่านั้นก็ดีเนี่ยเดี๋ยวป้ายอยู่แถวนี้อยู่ตรงไหนอะ นี่เหรอ โอเค ชนป้ายไม่พอชนเสาไปด้วยแล้วดูป้ายกว่าจะ reset ก็คืออย่างที่บอกครับมันเป็นป้ายประจำวันน่ะถ้าชนก็จะได้ของได้ตังค์ได้ EXP นะฮะก็ชนไปเถอะถ้าเกิดเจอชนไปนะครับนี่ไงเจออีกอันนึง โอเคอันนี้วิ่งเลียบชายหาดเลยครับลงน้ำได้ไหมไม่เอาดีกว่าอย่าซนเลยเสียเวลา <laughs> ไล่สนามที่ผมขับมานะผมบอกเลยว่าโคตรไกลครับเดี๋ยวผมซูมออกให้ดูคือผมเนี่ยขับมาจากตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมเล่น skill test ตรงเนี้ยครับแล้วผมก็ขับขึ้นมาด้านบนไกลนะประมาณ10นาทีเลยนะกว่าจะถึงอ่ะแต่พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกเพราะว่าผมมีการแวะไปชนป้ายด้วยอะไรด้วยครับก็เรียกได้ว่า map ค่อนข้างใหญ่จริงๆครับเกมนี้ดูนี่วิ่งเกิน10กิโลและรับรางวัลกันต่อนะครับ แล้วพอขับมาถึงครับปรากฏว่าโหมดนี้มันจะเริ่มในอีก3วันข้างหน้าโอ้เวรกรรมอ่ะก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วนะฮะใน Open World นี่ก็มีกิจกรรมให้ทำหลากหลายครับแล้วก็อีกอันนึงนะฮะเดี๋ยวจะพาไปมันก็คือร้านค้ากับ Auto Repair Shop สำหรับ Auto Repair Shop เนี่ยมันเป็นส่วนที่ไว้ใช้ในการอัปเกรดรถครับคือรถเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอาไปขับเนี่ยเราก็ใช้เงินในการอัปเกรดได้นะคือซื้อ EXP เลยก็ได้อะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องเอาไปขับอะไรงี้เลเวลก็จะขึ้นเหมือนกันแล้วก็อย่างที่บอกครับพอเลเวลรถมันมากขึ้นเนี่ยไอ้พวกอะไหล่ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นให้เราเปลี่ยนด้วยเห็นไหมอย่างเช่นตอนนี้ผมได้สปอยเลอร์มาอันนี้ก็สามารถที่จะติดตั้งได้เห็นไหมครับซึ่งส่วนประกอบที่มันเป็นรถพวกนี้เนี่ยครับมันจะไม่ได้มีการบวก status นะถ้าเกิดว่าส่วนที่มันมีการบวก status เนี่ยจะเป็นอันนี้ครับ performance อันนี้คือจะเป็นพวกเครื่องยนต์อ่ะเนี่ยอย่างเช่นผมได้เครื่องยนต์อันใหม่มาเนี่ยผมจะติดตั้งปั๊บมันมีบอกเลยเห็นไหมครับว่าเราจะได้ status อะไรเพิ่มขึ้นบ้างนะครับก็กด install ได้เลย แล้วก็ดูด้านซ้ายด้วยไม่ได้มีแค่ engine นะมีเพียบเลยครับมีท่อมีอะไรหุ้มเต็มไปหมดเลยเนี่ย ส่วนของ skin ผมยังไม่เห็นนะครับ มันคลิกไม่ได้ แต่ว่ามันมีงาน paint job อยู่ก็คือการแต่งสีแต่งลายนั่นเองนะครับ เราจะพ่นสีใส่รถเลยตรงๆก็ได้ หรือว่าเราจะเอาอันนี้ครับเป็นสติกเกอร์อ่ะมันจะมีเหมือนกับให้เราใส่สติกเกอร์อะไรเงี้ยเข้าไปได้ด้วยนะเดี๋ยวผมลองใส่สีใหม่ดูก่อนแล้วกัน เนี่ยนะมันสามารถพ่นสีพ่นสติกเกอร์อะไรเงี้ยได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองเล่นดูกันแล้วกันเนาะแต่งได้ ส่วนร้านค้านะครับก็จะมีขายพวกรถนะครับ มีทั้งแบบเงินที่ต้องเติมแล้วก็เงินในเกมนะครับ แล้วดูด้านซ้ายมีคอนเทนเนอร์ด้วยนะครับ อันนี้คือเปิดกาชาปองนั่นเองครับ ก็จะมีโอกาสได้ของพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ลองดูกันแล้วกันครับ ใครเป็นสายเปย์ก็จัดหนักจัดเต็มได้เลย ส่วนเสริมอื่นๆนะครับ มันจะแอบอยู่ที่มือถือของเราด้านขวาบนนะครับ เนี่ยแตะขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็จะมี game mode อันนี้ผมบอกให้ฟังไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วใช่ไหมครับนั่นแหละ คือมันจะเปิดจากในระบบ Open World ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องกลับไปที่ Garage ส่วนการกลับไปที่ Garage ก็นี่ไง กลับไปที่ garage คือตัวนี้เลยกดปุ๊บมันก็จะออกไปที่ garage อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็น quest เนาะแล้วมีโดรนด้วย โดรนเนี่ยมันเอาไว้ถ่ายรูปเฉยๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมอ่ะเพื่อจะถ่ายรูปมุมสูงมุมต่ำเอี้ยวซ้ายขวาอะไรเงี้ย ก็คือมันเป็นโหมดถ่ายรูปนั่นแหละ ตัวนั้นต่อมาร้านค้าจริงๆ เราไม่ต้องขับรถไปที่ร้านค้าก็ได้นะ กดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ มันก็จะเปิดขึ้นมาเลย หรือจริงๆกดตรงนี้ก็ได้นะ มันก็จะเปิดร้านค้าขึ้นมาได้เลยเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าของเรานั่นเองครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนรถก็คือกดที่รถได้เลยกด drive แค่นี้แหละ มันก็จะมีการเปลี่ยนรถแล้วนะครับ แล้วก็อันต่อไปครับเป็น speed check คือมันจะเปิดตัวของ status ขึ้นมาว่าตอนนี้เนี่ยเราขับรถเร็วเท่าไหร่อะไรยังไงนู่นเนี่ยครับ ก็คือสามารถเปิดเช็คดูตรงนี้ได้ แล้วก็อันต่อไปเนี่ยจะเป็น garage พูดไปแล้ว อันนี้เป็น passive mode passive mode คือยังไง คืออย่างนี้ครับ เราจะไม่ให้เห็นผู้เล่นอื่นนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจอผู้เล่นอื่นเนี่ย มันขับชนกันได้นะ ผมเคยเจอคนมาขับเกียร์ขับชนใส่อะไรเงี้ย ผมจะขับไปสนามแข่งขับไปไม่ถึงเลยทีเจอเกียร์อะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น passive mode ได้นั่นเองครับ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นตัวของการซ่อน UI นั่นเองครับ เผื่อท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะขับรถแบบฟินๆอะไรเงี้ยก็ซ่อน UI ได้ ส่วนถ้าเกิดอยากจะเปิดก็ด้านขวาบนได้เลยนะครับ มันจะมีการเปิด UI กลับมา ส่วนอันนี้ก็คือแอปแผนที่นะครับ จริงๆเรากด minimap ก็ได้ครับ ไม่ได้ต่างกันนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นพวกช่องแชทต่างๆนั่นเองครับ มีใครแชทอะไรกันยังไงบ้าง เผื่อเราอยากจะไปแชทกับเขาอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายคือ setting นะครับ ก็มีเรื่องของการปรับกราฟิก นี่คือสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะ คือผมอาจจะเล่นใน emulator ด้วยแหละ ภาพก็เลยอาจจะไม่ได้สวยแบบ 100%เท่าในมือถืออะไรเงี้ยเนาะ ก็ลองดูกันละกัน ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรน่าสำคัญแล้วครับ ยกเว้นอันนี้ Control ก็คือเรื่องของการบังคับนั่นเองครับว่าเราอยากจะเอาปุ่มตรงไหนอะไรไปไว้ตรงไหนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย แล้วก็ภาษาพูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเกมนี้มีภาษาไทย แต่ว่าฟอนต์มันไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆอ่ะเปลี่ยนฟอนต์ได้ไหมพี่ ถ้าเปลี่ยนฟอนต์ได้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน ส่วนเรื่องของล็อกอินเนี่ย คือผมเข้ามาเขาล็อกอินด้วย Google Play ให้อยู่แล้วนะ โดยอัตโนมัติเลยอะถ้าเกิดว่าไม่ได้ล็อกอินก็ลองมาเช็คดูกันแล้วกันครับ ส่วนวิธีการเปลี่ยนชื่อนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกลับมาที่ Garage ก่อนนะ แล้วดูด้านซ้ายบนอ่ะมันจะเป็นชื่ออะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วเราคลิกที่รูปได้เลยนะครับ แล้วไปที่โปรไฟล์ แล้วก็เนี่ยครับกดตัวเนี้ยเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ ซึ่งเราเปลี่ยนได้ฟรีนะฮะ